ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นไรคลับนะครับ มาพบกับจันและโอมในเนื้อหาสุขภาพการแพทย์ในคอนเทนต์ดับฝันอยากเป็นหมอตอนที่เจ็ดครับ
เรามาถึงตอนเจ็ดแล้วก็เลย <laughs> มันเยอะมากเลยแปลก้ใจเหมือนกัน
เย ตอนนี้เป็นอ่าตอนต่อ
อืม
เนาะของอ่าตอนที่แล้วที่พูดถึงชีวิต intern ปีหนึ่งอ่า
ใช่ หรือว่าแพทย์เพิ่มพูนทักษะเนอะเราเคยคุยกันไปแล้วว่าการเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะเนี่ยมันมีแรงกดดันหลายด้าน
อืม
นะครับโดนตีไปตีมาเนาะ <laughs> บอกเป็นลูกเทนนิส
<laughs> เป็นลูกเทนนิส <laughs> ที่ถูกตีโต๊ะ
โดนตีเออแหละ
<laughs>
นะครับ ทีนี้ตอนนี้เราจะมาพูดต่อว่าหลังจากเป็นแพทย์ใช้ทุนปีที่หนึ่ง
อืม
นะครับหรือว่าเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยการใช้ทุนปีที่สองปีที่สามประสบการณ์เป็นยังไงนะครับสำหรับน้องๆหมอที่มาฟังนะครับไม่ว่าจะเรียนจบแล้วหรือยังไม่จบนะครับก็เดี๋ยวจะมีคำแนะนำหลายๆอย่างแล้วกันนะครับอ่ะ
อ่ะก่อนจะเข้าเนื้อหา
ครับผม
มาแนะนำแขกรับเชิญของเรานะฮะวันนี้
เย่
สองหน่อสองสองท่านตรงนี้นะครับ
ท่านไหนก่อน
เอาท่านนู้นก่อน
ท่านนี้ก่อนท่านนี้ก่อนท่านนี้คือน้องนิตะนะครับแล้วก็มีน้องหมีนะครับชื่อดอฟนะครับน้องหมีคืออยู่ที่มือ้เย่นะครับ
เย้ ในในมือในหมีมีอะไรครับ
ในมือหมีมีความลับซ่อนอยู่นะครับไปหาดูนะครับ
เฮ้ย
นี่จากโพลีนนะครับโพลีนโพลีนเป็นของเล่นน่ารักของเรานะครับน้องตุดงอนด้วยน้องตุดงอน
เย้ พอดีไทยดีไซเนอร์โหตูดตูดเด้งมาก
ใช่ตุดเด้งมาก
<laughs> งานนี้นะครับอันนี้บ๊อบบี้เดอะบัฟโฟเมตนะฮะเป็นอ่าเรียกว่าอะไรดีน้องน้องแพะซาตานมีเขาด้วยนะมีมีสัญลักษณ์ดาวด้วย
เออ ใช่
นะครับบ๊อบบี้เดอะบัฟโฟเมตนะของซินเทียนะฮะ
เย่ทีเนี้ย <laughs> หลังจากแนะนำแขกรับเชิญเราไปแล้วนะครับเราก็จะมาเล่ากันว่าแพทย์ใช้ทุนปีที่สองปีที่สามเนี่ยมันมีความแตกต่างจากปีที่หนึ่งยังไงบ้าง
อ่า
เอ อตอนปีที่หนึ่งเนี่ยเราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าแพทย์เพิ่มพูนทักษะคือการที่เราจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็ไปทำงานใต้อาจารย์หลายๆท่านอีกทีหนึ่งถูกไหม
อ่าก็คือเป็นการหาประสบการณ์
ใช่ไหม ถูก
ด้วยความหลากหลาย
ใช่
ใช่ไหมว่าแบบเหมือนโอมเล่าว่าก็คือเวียนแผนกนี่ไหม
ใช
เอ่อแบบเรียนรู้พื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราต้องเรียนรู้อะไรบ้าง
ใช่ครับแล้วก็จะมีอาจารย์จากหลายๆแผนกเนี่ยเขาคอยเติมความรู้ให้และได้เห็นคนไข้จริงได้มีความเป็นหมอที่ดูแลคนไข้ของเราจริงๆ
อืม อืม
นะครับทีเนี้ยพอเข้าสู่ปีที่สองปีที่สามมันจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง
ก่อนที่จะเริ่มเล่าต่อขอถาม
อืม
recap แบบย้อนนิดนึง
อ่ะ
ว่าหนึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ยพอถึงจุดที่ขึ้นปีสองแล้วอะตอนนั้นรู้สึกยังไง
อืม เอ่อตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะต้องถูกย้ายโรงพยาบาลเราก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยจากเดิมที่เคยอยู่โรงพยาบาลใหญ่ทุกอย่างมันพร้อมต่อไปเนี้ยเราต้องเผชิญเองแล้วนะ
โอ้ อ๋อเขาจะย้ายโรงพยาบาลต่อด้วยใช่ไหม
ใช่ๆเราจะไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์แล้วเพราะว่าปีหน้าก็จะมีน้องใหม่ที่เข้ามาแทนที่เรานึกออกไหมส่วนพวกเราก็จะถูกกระจายออกไปยังโรงพยาบาลอำเภอหรือเขาเรียกว่าโรงพยาบาลชุมชน
อืม เพิ่มพูนทักษะได้เรียบร้อยแล้วทักษะเต็มเปี่ยม
เรียบร้อยแล้วอัปเกรดเกรดเย้
แข็งแรงขึ้น level up ก็เลยต้องไป
แข็งแรง
ผจญภัยต่อ
นะเราก็จะไปสู่โรงพยาบาลชุมชน
โรงพยาบาลชุมชนนี้มันเป็นยังไง?
ต้องเล่าว่าระบบสุขภาพของไทยเนี่ยมันจะมีโรงพยาบาลหลายขนาด
อืม
เล็กสุดเล็กกว่าโรงพยาบาลชุมชนคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตซึ่งรพสตเนี่ยมันจะเป็นระดับตำบลเห็นปะ
อา
ก็จะมีตามแต่ละตำบล
อืม
แต่ว่าคนที่ประจำมักจะเป็นคุณพี่พยาบาล
อ๋อ
ใช่หรือว่าอาจจะมีคุณหมอออกไปบางวันอะไรเงี้ยแล้วแต่สถานที่
อือ ๆ
และถัดมาก็จะเป็นโรงพยาบาลชุมชนมันคือโรงพยาบาลประจำอำเภอ
อ๋อ จากตำบลก็คือขยับมาเป็นอำเภอ
ใช่รพสตเนี่ยหรือโรงพยาบาลตำบลเนี่ยเวลามีปัญหามีเคสที่ยากหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะส่งเข้าโรงพยาบาลอำเภอ
อา
นะครับซึ่งโรงพยาบาลอำเภอก็จะมีคุณหมอทั่วไปนะครับบางที่ก็จะเริ่มมีคุณหมอเฉพาะทางแล้วแต่ว่าตอนที่ผมอยู่ก็เป็นหมอทั่วไปกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโรงพยาบาลจังหวัดถ้าเป็นโรงพยาบาลจังหวัดที่ใหญ่หน่อยแบบแต่ในแต่ละภาคเขาก็จะเรียกว่าโรงพยาบาลศูนย์
อืม อา
โรงพยาบาลศูนย์ที่ใหญ่พอที่จะรับจากโรงพยาบาลจังหวัดอื่นๆอีกทีนึงก็จะค่อยๆอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
อาๆ อ๋อเข้าใจแล้ว
อ่ะ
ก็คือเป็นความ อ่า ใหญ่
อืม
ของโรงพยาบาลที่ต่างกัน อาจจะมีบุคลากรจำนวนมากกว่ามีเฉพาะทางเยอะกว่า
ถูก อือฮึ ใช่หรือสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าการรักษาที่แบบขั้นสูงกว่ามันก็จะยิ่งใหญ่ตามโรงพยาบาลขึ้นไป
อืม อ๋อ ฉะนั้นบางเคสถ้าเกิดว่ามัน มันยาก หรือว่าต้องใช้คนที่มีทักษะเฉพาะทาง
อืม
เขาก็อาจจะต้องส่งโรงพยาบาลอื่น
อืม ส่งตัว อือฮึถูกต้องจะสังเกตว่ามันจะกลับกันของคนไข้คนไข้ก็คือจะถูกส่งเข้าสู่โรงพยาบาลใหญ่มากขึ้นถ้าเคสยาก
อ๋อ อืม
ส่วนพวกเราพออัปเกรดเสร็จแล้วพอเราเริ่มเก่งขึ้นแล้วในหนึ่งปีแรกเราก็จะถูกโยนมายังที่ที่อุปกรณ์น้อยลง
เราก็จะไปส่งจอมยุทธไปหาหัวเมืองที่มันอ่าอยู่ไกลขึ้น
ใช่ ใช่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 อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อืมอืม
อ่าเพื่อที่จะได้ดูแล
ถูก
เนาะ สุขภาพ
อ่าซึ่งตอนนั้นนะพอมาเป็นหมอโรงพยาบาลชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ยมันก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะก็คือจากเดิมที่คอยมีอาจารย์ให้ปรึกษาหรืออะไรเงี้ยก็ปรึกษากันเองก็จะเป็นเพื่อนๆกันแต่ว่ามันก็อัปเกรดอะต้องบอกว่าปีแรกที่ทำงานเนี่ยมันเก่งขึ้นเยอะมากอะ
ครับ อืม
เพราะเราได้เจอคนไข้หลากหลายรูปแบบแล้ว
ไปเจอของจริงเนาะอืม
ของจริงของจริงแล้วพอเวลาเข้ามาทำงานจริงๆคนไข้มันเยอะพอเริ่มคนไข้เยอะๆปุ๊บอะมันมีประสบการณ์จากการดูแลคนไข้มาเยอะมากแล้ว
อา
วันหนึ่งก็แบบ สามสิบสี่สิบ คนอย่างน้อยอะจำได้แล้วเอ้ยเคสแบบนี้ออกมาแบบประมาณนี้เลยก็ยิ่งสั่งการรักษาได้ดีขึ้นพอมาเป็นหมอที่โรงพยาบาลชุมชนทีเนี้ยมันไม่มีคุณหมอที่เป็นเฉพาะทางแล้วนะตอนนั้นก็จะมีเป็นแก๊งเพื่อนๆกันแล้วก็มีรุ่นพี่ก็คือตอนนั้นเราเข้าไปเป็นปีสองใช่ป่ะใช้ทุนปีที่สองก็จะมีรุ่นพี่ที่ใช้ทุนปีที่สามเออก็จะมีการช่วยเหลืองานกันแล้วก็แบ่งงานกัน
อืม อืม อ๋อ
อ่า
อันนี้คือเขาไม่ได้จับแยกเนาะว่า ปาร์ตีของ ของ อ่า คุณหมอรุ่นนี้
อ่า
ก็จะอยู่ด้วยกัน ที่จะถูกส่งไปในโรงพยาบาลชุมชน ก็คือโรงพยาบาลประจำอำเภอ
อืม อืม
ก็คือส่งไปทั้งแก๊งเลย
ในจังหวัดอะตอนนั้นผมพวกผมมีกันยี่สิบสี่คน
อา
แล้วมันก็จะกระจายเนี่ยเพราะแบบสามคนตรงเนี้ยไปตรงนี้สองคนไปตรงนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อๆ ๆ ๆ
ซึ่งเราก็จะมีเพื่อนๆบางส่วนติดไปด้วยกันก็ไปเจอกันที่นู่น
อืมๆ อา โอเค
เออแล้วก็ช่วยกันทำงานก็ว่าไป
นี่เราเลือกได้ไหมว่าแบบใครไปกับใคร หรือว่าเขาเป็นคนเลือก?
อ่า เรามีสิทธิ์ออกความเห็นได้เหมือนมันเหมือนกับตอนที่จับฉลากใช้ทุนอะมันก็ไม่จับแบบมั่วซะทีเดียวสมมติว่าตรงไหนที่มีคนเยอะกว่าก็ต้องเหมือนโอนให้ออกกันอะว่าใครจะอยู่ใครจะไปนั่นแหละก็จะแบ่งๆกัน
อ๋อ อาๆๆๆ อาจจะเรียกว่าเลือกได้ตามความสมัครใจ ถ้าไม่สมัครใจก็สุ่มเอา
ถูก ถูกต้องก็มีสิทธิ์เลือกก่อนลองดู
<chuckles> โอเคเออ
นั่นแหละครับพอได้มาอยู่โรงพยาบาลชุมชนลักษณะงานก็จะแตกต่างกันแต่ก่อนอะตอนที่อยู่เป็นแพทย์ใช้ทุนปีที่หนึ่งหรือว่าแพทย์เพิ่มพูนทักษะเราก็จะอยู่ตามแบบสมมุตินะช่วงนี้อยู่อายุรกรรมเราก็จะดูคนไข้อายุรกรรมดูรัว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 
อืม อืม
ถ้าไปอยู่ศัลยกรรมก็จะศัลยกรรมศัลยกรรมศัลยกรรมผ่าดูก่อนผ่าหลังผ่ากระดูกก็กระดูกกระดูกหมอเด็กไปอยู่กับหมอเด็กเงี้ยก็ดูเคสเด็กดูวัคซีนดูเด็กแรกเกิดอะไรเงี้ย
อืม อืม ๆๆอืม
สูก็จะเป็นโรคของผู้หญิงเนาะหรือไม่ก็การคลอดลูก
อืม
พอมาอยู่โรงพยาบาลชุมชนทุกอย่างรวมมิตร
รวมอยู่ใน
<laughs> รวมทุกอย่าง
พื้นที่เดียวกัน
จะไม่ค่อยแบ่งละว่าสรุปแล้วคนเนี้ยเป็นอะไรมาก็คือคนไข้มาที่ผู้ป่วยนอกเจอคุณหมอทั่วไปด้วยอาการอะไรก็ได้
โอ
ไม่แบ่งแล้วไม่แบ่งแล้วตอนนี้ไม่แบ่งแล้ว
้ อาๆ ๆ
ก็อยากอยากเจออะไรก็เดี๋ยวก็เจอในลักษณะงานอย่างแรกที่แตกต่างคือไม่แบ่งคนไข้นะครับอยากเจออะไรก็ได้นะครับ
เออ อืม
วิธีการทำงานก็จะเปลี่ยนไปก็คือจากเดิมที่ดูเป็นแผนกเราก็จะเปลี่ยนเป็นการดูแต่ละส่วนของโรงพยาบาล
อืม
เช่นแต่ละสัปดาห์มันก็จะมีการเวียนงานที่ไม่เหมือนกันเช่นเออสัปดาห์นี้สมมติผมต้องอยู่ห้องฉุกเฉิน
อืม
สัปดาห์ถัดไปอาจจะอยู่เอ่อผู้ป่วยนอกสัปดาห์ถัดไปอาจจะดูผู้ป่วยในก็วนๆกันไปแล้วแต่โรงพยาบาลแล้วแต่สถานที่วิธีการแบ่งไม่เหมือนกันเราจะแบ่งส่วนงานออกมาเป็นอย่างแรกสุดที่เจอบ่อยสุดคือผู้ป่วยนอก
อืม อืม อืม
ผู้ป่วยนอกเนี่ยมันก็จะเป็นคนไข้กลุ่มที่เขามาตรวจที่โรงพยาบาล
ก็คือเวลาเราอ่า
อืม
ไปหาหมอแล้วก็ไม่ได้ต้องนอนโรงพยาบาลเรากลับ
ใช่ทั่วๆไปเลย อืม
อะไรงี้ เราก็เป็นผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลนี้
ใช่แล้วก็ไม่ใช่ภาวะอุบัติเหตุหรือฉุกเฉินอะไร
อา
เพราะถ้าอุบัติเหตุฉุกเฉินเราก็จะตีไปอีกโซนนึง
อา
อันนี้คือผู้ป่วยนอกซึ่งตรงนี้เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆหนึ่งคือคนไข้ที่เรานัดมา
อา
นะครับสองคือคนไข้ที่ไม่ได้นัดเออหรือ
Walk in
walk in มานะครับก็มักจะเป็นคนไข้ที่เพิ่งป่วย
อา อา
ส่วนพวกนัดมาก็จะเป็นโรคเรื้อรังโรคประจำตัวต่างๆใช่หรือว่าปวดหลังดีขึ้นไหมไม่รู้หมอนัดมาดูหน่อยดีขึ้นเปล่าอะไรเงี้ย
มีนัดอยู่แล้ว อะไรงี้เออ อือ ๆ ๆ
ก็จะลักษณะประมาณนั้นซึ่งการทำงานก็จำนวนคนไข้ตรงนี้จะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอย่างที่บอกตรวจวันหนึ่งก็อย่างน้อยสี่สิบนี่ก็
อันนี้คือแบบเป็น เป็นโรงพยาบาลที่เป็น level ของอำเภอใช่ไหม
อือฮึใช่
แต่ก็ยัง สี่สิบ คนเต็ม แม็กซิมัม งี้เปล่า?
ใช่ๆก็จะประมาณนี้เอ่อนอกจากว่าบางวันที่แบบเออคนไข้นัดไม่ค่อยเยอะสาเหตุมันจะมาจากว่าปกติแล้วสมมติเรานัดคนไข้สามเดือนใช่ป่ะไอ้สามเดือนที่แล้วอ่ะมันเป็นวันหยุดมันก็จะไม่ค่อยมีคนนัดมาลงวันนี้
อืม อ๋อ
อ่านั่นแหละนั่นคือวิธีการว่าทำไมบางวันถึงคนไข้น้อยแต่ส่วนมากคือคนไข้เยอะอยู่แล้วแล้วยิ่งวันจันทร์นะเช้าวันจันทร์โอ้ลืม
อาๆ
<laughs> เยอะมาก นะครับ ซึ่ง เอ่อ เราก็ ก็ดูแลคนไข้กันไป
อา
นั่นแหละ ทีนี้ถัดมาก็จะเป็นโซนห้องฉุกเฉิน
อ้อ
ห้องฉุกเฉินก็อย่างที่บอกเราก็จะรู้ว่า
อีอาร์
เออ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ อย่างที่บอกเคสมันก็จะเป็นอุบัติเหตุและฉุกเฉินเนาะ
อา
อุบัติเหตุก็จะเป็นพวกแบบ เออ ไม่ว่าจะเป็นเตะโต๊ะ หรือว่ามีอะไรหล่นใส่ หรือว่าโดนมีดบาด โดนไฟดูด
อืม
อะไรพวกเนี้ย อุบัติเหตุ หรือว่าคนไข้ที่แบบหมดสติมาก็จะเป็นฉุกเฉิน นั่นแหละเขาก็จะแวะมาหากัน
อ๋อ
แล้วเราก็ดูแลคนไข้กลุ่มนั้นไป
อันเนี้ยคือแบบคิด คิดตามความรู้สึกอะพอมันเป็นระดับที่แบบเหมือนย่อยลงไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อุบัติเหตุอาจจะไม่เยอะไหมนะ
เยอะ <laughs> บ
จริ จริง ๆ คืออุบัติเหตุเนี่ย อ่า มันอาจจะปกติ แต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยแหละไม่เยอะเพราะฉะนั้นก็จะมาที่นี่กันหมดถูกเปล่า <chuckles>
อา ถูกต้อง แล้วก็บังเอิญว่าโรงพยาบาลที่เราอยู่อะ
โอ้
เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ติดกับถนนเส้นใหญ่ ถนนพหลโยธิน
อา อ๋อ
นะครับ มันก็จะมีความแบบ อ่า อุบัติเหตุที่รุนแรง
โอ้
นึกออกว่าถนนใหญ่คนขับเร็วอยู่แล้ว
อาๆ
แล้วถ้าแบบเสียหลักเฉี่ยวชนกันปุ๊บ อ่า ก็จะเข้ามาเจอพวกเรา เราก็แบบ อ่า โอเค คนไข้เป็นไงมา ปุ๊บ ๆ ก็ดูไปโรงพยาบาลที่ผมอยู่เนี่ย
อืม
เขาแบ่งให้ห้องฉุกเฉินกับห้องคลอดอะทำงานร่วมกัน เออพูดง่ายๆคือ
อ๋อหมายถึงว่าใช้หมอด้วยกันเนาะ
ใช่ๆ คุณหมอที่อยู่ฉุกเฉินจะต้องดูห้องคลอดด้วย
อืม โอ้
ประมาณนั้น แล้วก็จะมีคุณหมอที่เขาดูผู้ป่วยใน ซึ่งก็จะมีการดูตั้งแต่เช้ายันเย็นมีงานอะไรก็เคลียร์ไปจนหมด เดินดูคนไข้จนครบ
อ๋อ ถามโอมหน่อยว่าอย่าง
อืม
อ่า เขาแบ่งไอ้ฉุกเฉินบวก อ่า ห้องคลอดเนี่ย
อืม
ก็คือแล้วแต่โรงพยาบาลจะแบ่งใช่ไหมครับว่า
ใช่ๆ
ว่ามันแบบต้องรับผิดชอบยังไงบ้าง
อ่า มันก็แล้วแต่โรงพยาบาล บางที่ใช้ระบบเจ้าของไข้ ก็คือคุณหมอท่านเนี้ยให้คนไข้คนนี้นอน นอนโรงพยาบาลมา ก็ต้องตามมาดูจนจบ อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อา
คือ มันสามารถแบ่ง ๆ กันได้ แล้วก็ช่วยเหลือกันทำงาน
อือฮึเออ
สุดท้ายคือเราต้องเคลียร์งานให้หมด พูดง่ายๆ
ๆ มีคนที่เป็นหัวหน้าไหม หมายถึงว่าแบบมีใครที่จะคอยมาชี้ว่าแบบ เฮ้ย ทำอย่างงั้นอย่างงี้ไหม หรือว่าทุกคนแชร์ความเห็นร่วมกัน
จริง ๆ ตอนที่ผมอยู่อะ เขาจะมี เอ่อ พี่หมอท่านหนึ่งที่เขาอยู่นาน ก็คืออยู่ที่นี่มานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปเรียนต่อที่ไหน เอ่อ เขาก็จะเป็นแบบคนคอยดูระบบตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะ แล้วแต่ช่วงเวลา แต่ว่าลักษณะการทำงานเราก็จะช่วย ๆ กันทำงานประมาณนี้แหละ วน ๆ ไป
ก็คือไม่ได้แบบมีการมอบหมายเป็นกิจลักษณะขนาดนั้นแต่ว่าก็คืออยู่ใน
อืม
อ่า ลักษณะของแบบ อ่า ความแก่พรรษา หรือว่าอ่าพี่เขาอยู่มานานเขารู้ระบบแบบนี้
เออ
อ่า เราก็จะทำให้มันอยู่ในระบบที่มัน
ใช่
โฟลว์ เสถียร
ใช่ครับ แล้วก็มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลย
อืมๆ
เพราะว่ามันคือการทำงานนอกเวลาหรืออยู่เวรนั่นเอง
อา
นั่นแหละ งานก็จะประมาณนี้ คือ คืออยู่เวรอะ ทุกคนต้องอยู่หมดอยู่แล้ว ก็จะเวียน ๆ กันไป มีกี่คนก็จับหารไปสิ สามสิบ วัน ก็แบ่ง ๆ กัน อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ การทำงานรวมอยู่เวรเนี่ย ยังไง ณ ตอนนั้นน่ะผมก็จำได้ว่าสัปดาห์หนึ่งก็ต้องอยู่เวรอย่างน้อยๆ ครั้งถึง สอง ครั้ง ปกติก็จะ สอง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นชั่วโมงทำงานก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ
อยากรู้เรื่องอยู่เวรนิดหนึ่ง
อือฮึ
ว่า ไอ้การอยู่เวรเนี่ย
อืม
มันคืออยู่ อ่า ห้องฉุกเฉินเนาะ
ใช่ ๆ ๆ
ใช่ไหม ก็คือว่าหลังโรงพยาบาล เหมือนโรงพยาบาลปิด
อ่าปิดส่วนหนึ่ง
ไหม อ่า ปิดส่วนหนึ่งแล้วกัน
อืม
แล้วก็คือห้องฉุกเฉินยังต้องเปิดอยู่เสมอ
ถูก
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีคุณหมอคอยสแตนด์บายอยู่ตรงนั้น
และคุณหมอคนนี้คนเดียวกัน คนดีคนเดิม ก็จะเป็นคนดูห้องคลอดนอกเวลา และดูผู้ป่วยในนอกเวลา เออ
ทำไมรู้สึกวุ่น วายเหมือนกันนะ <chuckles>
อ่าใช่มันก็จะเยอะนิดนึง คนเดียวดูทั้งโรงพยาบาลพูดง่ายๆ
โอ
นั่นแหละนะครับ
้
แต่กลางคืนก็แล้วแต่วันมันไม่ไม่ได้เยอะมาก ถ้าสมมติว่ามันไม่มีเคสที่ทำให้ต้องกังวลใจ
อืม ๆ อ๋อ
แบบผู้ป่วยในก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
อา ๆ ๆ
ถ้ามีเขาก็อาจจะโทรว่ามีปัญหาน้ำตาลสูงนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ โรงพยาบาลที่ผมอยู่อ่ะปัญหาหลักๆมันมักจะเป็นห้องฉุกเฉินที่มีความรุนแรงสูง เพราะอย่างที่บอกติดถนนใหญ่ และกลางคืนทุกคนก็มีความสุขยิ่งอะไรสุดสัปดาห์
อ๋อ จริง ๆ โอมเคยบอกว่า โอมมีความสามารถพิเศษ
เออเป็นความสามารถพิเศษใช่
อยู่เวรวันไหนเวรยุ่ง ตลอด
เออพยาบาลไม่ค่อยอยากอยู่ด้วย
<laughs>
หมอมีแล้วเหรอโอ้ยย้ายเวรดีกว่าโอ้ยไปอยู่นี่แล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้โฮ หยอก ๆ พยาบาลหยอกๆ
จริงเขาก็แบบเออก็เออเหมือนเหมือนผมผมดวงซวยครับผมขอโทษครับอะไรเงี้ย
<chuckles> อันนี้ก็คือ อ่า เรา เราเคยเล่าไว้ในหลาย ๆ ตอนแล้วเนาะว่า
ใช่ใช่ใช่
เกี่ยวกับการเข้าเวร หรือว่าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ ไป ไปหาดูย้อนหลังกันได้นะครับ
ใช่
ในดับฝันอยากเป็นหมอได้ อยากถามว่าที่ทำมาทั้งหมดอะเนี่ย
อืม อืม
ชอบส่วนไหนมากที่สุดไหม? มีที่แบบอยู่แล้วแบบสบายใจ
อ๋อ
หรือว่า เออ แบบถนัดทางนี้ หรือรู้สึกว่าแบบ เออ มันอยู่แล้วมันแบบได้ทำหน้าที่ อะไรงี้
งานหลักๆนะตอนนั้นอ่ะจริงๆถ้าเทียบผู้ป่วยนอกกับกับที่อื่นๆเลยนะเราชอบเราชอบห้องฉุกเฉินที่สุด
เออ อ๋อ
หนึ่งคือห้องฉุกเฉินมันจะมีหัตถการอะไรต่างๆให้ทำอย่างเช่นสมมติว่าเพื่อนแบบบอกว่าเอ้ยมีเคสมีฝีที่หลังอะไรเงี้ยเพื่อนแบบไม่อยากผ่าบอกโอ้ได้เดี๋ยวฉันผ่าให้อะไรเงี้ยผมเป็นสายหัตถการแล้วชอบทำชอบผ่าชอบอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วก็เวลาที่มาผ่าอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมาผ่าใช้อุปกรณ์ห้องฉุกเฉินเพราะตอนนั้นห้องผ่าตัดมันปิดไป
อ๋อ
นะครับก็เออเพื่อนก็เออฝากทำด้วยอ๋อได้สิอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความสนุกของห้องฉุกเฉินที่ผมชอบก็คือในเคสฉุกเฉินทั้งหมดที่มาคนไข้เขาจะเป็นคนไข้ที่ที่ป่วยป่วยจริงๆอ่ะป่วยแบบอาการต้องมีอาการอะไรเยอะๆอ่ะ
อ๋อ ป่วยจริง ๆ แสดงว่ามีป่วยแกล้ง
อ่า
ๆ เหรอ <chuckles> มีแบบหยอก ๆ ป่วย ๆ อย่างงี้เหรอ?
เหตุผลที่เราทำตอนใบรับรองแพทย์ขึ้นมาเนี่ย
อา
เราก็เคยคุยถึงเรื่องนึงไว้ว่ามันจะมีคนไข้กลุ่มที่เขาป่วยไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าบริษัทของเขาผลักมาบอกว่าถ้าอยากได้ตังค์ก็มาขอใบรับรองแพทย์สิจะได้รู้ว่าป่วยจริง
อ๋อ
นั่นแหละซึ่งเราก็เข้าใจความลำบากคนไข้นะแต่คนไข้ก็จะแบบพยายามมาหาเราแล้วก็บอกว่าต้องเขียนให้หยุดด้วยนะคะไม่งั้นหนูเสียรายได้ค่ะอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าคนไข้เขาก็แบบเออถ้าบอกตรงๆเราเข้าใจแต่คนไข้บางคนอ่ะไม่บอกคนไข้บางคนแบบบอกว่าไม่สบายค่ะเจ็บคอมากเลยไอมากเลยค่ะ
อืม อ๋อ
<laughs> คือแบบ <laughs> คือ acting อ่ะ
อันนี้ อันนี้ acting หน่อยไอไออ๋อ
เอออย่างนี้เลยคือมาแบบเหมือนเหมือนไอกระอักเลือดอ่ะเหมือนหนังจีนหน่อยอ่ะ <coughs> ไอจันเจ้า
คุณจั่นเจาเหรอ <chuckles> อมน้ำแดงมาพ่น
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าเขาก็จะแบบเหมือนอยากให้เรารู้ว่าเราป่วยจริงเราบอกเฮ้ยเราเข้าใจความเจ็บป่วยมันมันเกิดขึ้นได้แล้วก็ก็ให้ก็ถ้าอยากหยุดก็ให้หยุดอ่ะเราเราก็เข้าใจมันป่วยอ่ะ
อันเนี้ยก็คือตรวจแล้ว ก็คือป่วยแหละ
ใช่
เออ แต่ว่าเขาอยากได้ใบรับรองแพทย์ด้วยเหตุผลทาง ทางงาน เพื่อที่จะได้ลาหยุดพักผ่อน
อืม อืม อืม
ได้ จะได้หายป่วย
ใช่เพราะว่าบางทีมันทำงานไม่ไหวบางทีแบบตื่นตื่นไม่ไหวอ่ะมันเคยเคยเคยไหมทำงานประจำแล้วแบบเป็นไข้อะไรเงี้ยเออ
ใช่เปล่า? อ๋อ อา ๆนึกอา นึกนึกออกๆบางทีมัน มันรู้สึกว่ามันต้องพักจริง
เออ
ๆ เออ
แล้วเขาป่วยก็พักเถอะอะไรเงี้ยเราก็ให้ลาไปลากันตามนั้นน่ะ
อืม ซึ่งจริง ๆ อะ การมาหาหมอเองอะ ก็ไม่ได้พักนะ หมายถึงว่าแบบต้องมาลากสังขารมา
เออ
แล้วแบบขอใบรับรองแพทย์ไป จริง ๆ ก็ไม่ค่อยดีกับร่างกายหรอก
ใช่ๆจริงๆถ้าเป็นแบบเอ่อหัวหน้างานตรงไหนนะครับถ้าได้ยินน่ะจริงๆให้ลูกจ้างท่านพักได้นะครับกฎหมายแรงงานเขาเขียนว่าถ้าเกินตั้งแต่สามวันขึ้นไปนายจ้างสามารถขอ
เออ
ใบรับรองแพทย์ได้
แต่ถ้าหยุดวันหนึ่ง สอง วัน ก็คือ
ปล่อยๆเขาบ้างก็ได้ครับผมว่า
เนาะให้พักผ่อนก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่
ใช่
อ่า อยากรู้เพิ่มเติมนะครับ ดูตอนใบรับรองแพทย์นะครับได้
ลูกลูกน้องจะรักท่านมากขึ้นนะ <chuckles> อ่าโอเค
เนาะ
แล้วก็ห้องฉุกเฉินมันจะมีความแบบอะไรมันจะมีความเร่งด่วนของมันอยู่ เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยงานตรงเนี้ยมันแบบรู้สึกว่ามีผลกระทบกับชีวิตคนไข้ เออรู้สึกแบบ <tsk> มันทำแล้วมันตื่นเต้นอะ
แสดงว่าเป็นแบบคุณหมอสายแอ็กทิฟ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมชอบทำหัตถการ
ใช่ใช่ใช่ เออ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 
ชอบแบบเหมือนแบบวิ่งแบบวิ่งตามเคสอะไร ได้ใช้ทักษะ
นั่นแหละครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วแต่คนบางคนก็จะชอบอีกแนวนึง แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบไม่ถนัดเท่าไหร่คือห้องคลอด
อ๋อเหรอ
นะตอนนั้นใช่ ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเออเราเราคงไม่เหมาะกับสูหรอกอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนอีกคนที่เขาเก่ง ตอนนี้เขาก็ไปเรียนเป็นหมอสูแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ผลัดๆกันดูฝากๆอะไรเงี้ย
อา อาๆ
คนไหนไม่ชอบไม่ชอบผ่าก็อ่ะส่งมาส่งมาเดี๋ยวฉันผ่าให้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเราเริ่มเห็นแววของความถนัดของแต่ แต่ละคนแล้วไหม?
จริงๆมันจะเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งอะ <chuckles> ตั้งแต่หนึ่ง
อ๋อตั้งแต่ตอนเพิ่มพูนทักษะแล้วว่า
เออเดี๋ยวก็จะเห็นเอง
เฮ้ย เราอยู่ทางนี้แหละ
มันมันเป็นความชอบเว้ยคือคืออย่างอย่างของผมอะผมถามว่าชอบนั่งตรวจคนไข้ไหมก็โอเคแต่ผ่าสนุกกว่า
อะไรอย่างงี้เปล่า? อา อาๆ อา
ของเพื่อนที่กลุ่มที่บอกว่าเขาชอบตรวจผู้ป่วยนอกก็ก็มีแล้วเขาบอกว่าไม่ค่อยอยากผ่าเท่าไหร่ก็ผ่าผ่าไปแต่ฉันนั่งตรวจให้อะไรเงี้ยเราก็ดีลกันแลกปะคือบางทีอะแบบเราเราต้องไปวนผู้ป่วยนอกเงี้ยแล้วก็บอกว่าเพื่อนก็ไม่อยากอยู่ฉุกเฉินแลกปะรับแลก
อือๆ เออๆ อาเออ
<laughs> เออก็แบ่งกันได้เพราะมันคืองานที่สามารถแทนกันได้
ๆ ๆ อา ๆ ก็คือ
อืม
เพราะว่าทุกคนก็คือเป็น อ่า คุณหมอทั่วไป
ใช่
ที่แบบสามารถเติม เติมให้กันได้เวลาขาด
ถูก
อา เข้าใจแล้ว รู้ รู้สึกว่าเป็น อ่า ช่วงปี สอง ปี สามที่
อืม
ได้ทำอะไรอย่างที่น่าจะทำไหม หมายถึงว่าแบบความรู้สึกว่าแบบ
เออ
fulfill การเป็นหมอ อะไรงี้ไหม?
เออมันมันมีความเป็นหมอจริงๆอันนี้คือหมอเลยอ่ะมันมันมันคือแบบการทำงานแล้วก็เจอผู้คนมากมายเนาะแล้วก็ได้ดูแลสุขภาพคนไข้หายแล้วก็ดีใจ
อืม อา อา
เออมันเห็นอย่างนี้เลยมันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ช่วยเหลือกันเป็นทีม
มีเคสที่แบบประทับใจ หรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ลืมไหม?
มีมีจะมีคนไข้คนนึงไม่ไม่พูดชื่อละกันแต่ว่าเขาเป็นคนไข้ที่ตอนที่มาเจอเราอ่ะคือเขาหมดสติไป
ไม่พูดชื่อ คือจำชื่อได้ด้วยเหรอ?
จำชื่อได้จำชื่อได้
ซึ่งอันนี้หลายปีมากแล้วนะ ใช่ไหม ตั้งแต่ตอนตอนที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่โอ้เจ็ด เจ็ดปีเออน่ะ
เออๆๆนานนะ
ยังจำได้อยู่เลยเพราะว่าเอามันเป็นเคสประทับใจละกันเพราะว่าคนไข้มาด้วยหัวใจหยุดเต้น
อา อ๋อ
เออก็คือเรียกรถฉุกเฉินไปแล้วก็เขาก็ปั๊มปั๊มหัวใจมาปุ๊บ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 ใช่ป่ะพอมาถึงเราปุ๊บแล้วก็ปั๊มแล้วก็เออรักษาตามกระบวนการของคนไข้หัวใจหยุดเต้นก็ทำไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บมีการเอ่อช็อคไฟฟ้าอะไรเงี้ยทำให้หัวใจกลับมาเต้นพอกลับมาเต้นได้ปุ๊บแล้วก็เฮ้ยคนไข้ก็ยังไม่รู้สึกตัวอะไรก็ต้องหาสาเหตุว่าเป็นอะไรกันนะปุ๊บใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็หลังจากนั้นก็มันจะเกินศักยภาพของโรงพยาบาลชุมชนแล้วเราก็จะส่งคนไข้กลุ่มนี้ไปที่โรงพยาบาลจังหวัด
อืม
ระหว่างส่งไปแล้วก็แบบเฮ้ยคนไข้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันเราไม่ได้ไปด้วยมันก็จะเป็นการแบบ
อ๋อ
โทรติดต่อเฮ้ยมีอะไรไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกแต่ว่า
แต่ก็คือตอนที่ตอนที่มาถึงโอมก็คือว่าปั๊มขึ้นแล้วหัวใจเต้นแล้ว
ไม่มีอะไร อืม ปั๊ม
แต่ว่าคน
มามามาปั๊มขึ้นที่ผมเออมาปั๊มขึ้นตอนที่อยู่อยู่ต่อหน้ากันนี่แหละ
อ๋อ แต่คนไข้ไม่รู้สึกตัว
คนไข้ไม่รู้สึกตัวแต่ไม่
อ๋อ ก็เลยต้องส่งต่อเพื่อที่จะได้ตรวจ
ใช่แล้วก็ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์สรุปเป็น
อืม
เอ่อหัวใจขาดเลือด
อา
นั่นแหละมันก็มีโอกาสที่อย่างที่บอกหัวใจหยุดเต้นได้
สามารถดู อ่า ข้อมูลตอนหัวใจขาดเลือดได้ในตอนเจ็บหน้าอกนะครับ อ่า เจ็บอะไรนะ เจ็บอกเท่ากับเป็นโรคหัวใจ
อ่า
อา
นั่นแหละซึ่งวันนั้นอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็คือการทำงานตามปกตินะก็ก็ดีใจอย่างน้อยๆคนไข้ก็ไม่ไม่ได้แย่ในมือเราเพราะความประทับใจอ่ะมันอยู่ที่ว่าหลังจากนั้นอ่ะประมาณเดือนกว่าๆมีคนคนหนึ่งอ่ะเข้ามาขอบคุณ แล้วก็บอกว่าหมอใช่ไหมครับที่เป็นคนปั๊มหัวใจผม
อุ๊ย
เออเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าญาติอ่ะเขาจำได้เพราะวันนั้นแบบเหมือนเขามาห้องฉุกเฉินมาตอนตอนช่วงเย็นๆจำได้ประมาณสักหกโมงอะไรเงี้ยตอนนั้นที่มาเข้ามาคนไข้คนคนที่ถูกปั๊มอ่ะคนที่หัวใจหยุดเต้นอ่ะหายแล้วก็กลับมาแบบใช้ชีวิตได้มันก็รู้สึกแบบเฮ้ยเนี่ยคนเนี้ยเราเราช่วยชีวิตไว้อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันโอเคนะแต่อย่างที่บอกมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีที่แบบเอ่อหัวใจหยุดเต้นแล้วสามารถกลับมาได้
อา อาๆ ๆ เออๆๆเออ
โอกาสมันอาจจะครึ่งๆด้วยซ้ำอ่ะที่แบบไม่กลับมาแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในเคสที่หลังจากได้เจอคนไข้แล้วคนไข้มาขอบคุณมันแบบ
ๆ อา เป็น หนึ่ง ชีวิตที่เราได้ช่วยไว้
ใช่ใช่ใช่มันก็เป็น
เออให้เขายังมีแบบวันต่อ ๆ ไป งี้ เออ
คือเราเราไม่รู้หรอกคือจังหวะที่ทำอ่ะพอทำก็คือทำตามหน้าที่นึกออกปะ
อือ ๆ ๆ
แต่ตอนที่เขามาขอบคุณคือเขามันมันคือความสุขของการเป็นแพทย์ที่แบบเอ้ยเราได้ช่วยคนอ่ะเนี้ยคือชัด
อือๆอือ
แล้วก็
ๆ
รู้สึกดีอะไรเงี้ย
มันเป็นสถานการณ์ในห้องฉุกเฉินด้วยเนาะ แล้วทุกอย่างมันก็น่าจะต้องรีบร้อนไปหมดใช่ไหม
เร็วเร็วเร็วใช่แล้วเราจำไม่ได้หรอกจำหน้าคนไข้ก็ไม่ได้
แบบ เออ เรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นในไม่ถึงชั่วโมงไหม?
ถึงถึงกว่าจะแบบเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างทำเสร็จปุ๊บขึ้นรถแล้วแล้วส่งต่อมันก็ใช้เวลาอาจจะชั่วโมงนึงอะไรเงี้ย
อา อาๆๆ อาๆเออ ๆ
ซึ่งก็ดีใจที่คนไข้แบบเขารอด นะครับแล้วก็เออมันก็เป็นความสุขนะวันนั้นเราก็เลยจำได้ไม่ค่อยลืม
เออๆ เออ
จริงๆมีอีกหลายเคสเลยเดี๋ยวถ้าอยากฟังก็คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวเราเราก็จำได้อีกหลายเคสเหมือนกันแต่เคสนี้ค่อนข้างประทับใจเพราะว่าเออจากเดิมที่อย่างที่บอกว่าจะหยุดเต้นมาใช่ไหม
เออ ๆ ๆ ๆ ต่อให้เขาไม่ได้มาขอบคุณก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะว่าแบบเราทำตามหน้าที่แล้ว
ใช่
เออเขารอด
ใช่
เขาแบบมี อ่า ชีวิตต่อไปได้ก็ดีแล้ว อะไรงี้
แต่ถ้าเขาไม่มาขอบคุณอ่ะเราเราจะไม่ซึ้งแบบวันเนี้ยเพราะว่า
อา เออ
เราเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขาหายกลับบ้านอ่ะอ่ะสำหรับน้องๆหมอหรือว่าน้องที่เรียนหมออยู่หรือเป็นแพทย์ใช้ทุนอยู่นะครับ
อา
เรามีเรื่องนึงที่เราบอกกันตั้งแต่แรกว่าเราอยากจะเมาให้ฟังหนึ่งอย่างคือช่วงนั้นอ่ะเราพยายามทำงานค่อนข้างเยอะเพราะเราต้องเก็บเงินเพื่อเรียนต่อ
อืม
ในช่วงเรียนต่อเออเขาเรียกเงินเดือนแพทย์จะค่อนข้างน้อย
อืม
ทุกคนจะรู้กันว่าฉะนั้นทุกคนก็จะแบบทำงานเก็บตังค์ช่วงนั้นนะทำงานเยอะปุ๊บปุ๊บทำงานแบบเออโรงพยาบาลรัฐใช่ไหมแล้วเราก็ไปนอกเวลาที่แบบไม่ได้อยู่โรงพยาบาลรัฐเราก็ไปอยู่เอกชนไปอยู่เวรห้องฉุกเฉินไปตรวจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็พยายามทำงานค่อนข้างเยอะแบบทำงานเพิ่มอีกแล้วก็เวลานอนก็น้อยน้อยน้อยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งแบบจำได้ช่วงใช้ทุนปีที่สามนี่แหละรู้สึกเลยว่าความความสุขในชีวิตมันน้อยลง เออมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราตรวจจนไม่ได้พักอ่ะหมายถึงว่าเราเราไปห้องฉุกเฉินของเอกชนใช่ไหมบางทีมันก็ไม่มีเคสเราก็นอนพักได้แต่มันเป็นการนอนที่มันหลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มากับตื่นเช้ามาก็ต้องมาทำงานอีกอะไรเงี้ยวนไปวนมาอย่างแรกคือความสุขของเราอ่ะ
อ๋อ
สำคัญกว่าเงินจริงๆ แล้วก็สุขภาพอ่ะมันเอาย้อนกลับมาไม่ได้เลย
อืม
ในช่วงนั้นคือแบบรู้สึกว่าสุขภาพจิตค่อนข้างค่อนข้างแย่ลงไป เพราะว่าเราไม่ได้หาอะไรแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรสังสรรค์กับเพื่อนเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างซึมๆไป
เหมือนเอาทั้งแบบสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจไปแลกเงิน
อือฮึ ใช่
แล้วแต่ยังดีที่ว่าไม่ได้ต้องเอาเงินมารักษาสุขภาพกายและใจเนาะ
ใช่ ใช่เพราะมันมีเอ่อคุณหมออีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่บางทีทำงานเยอะๆมากๆอ่ะเราก็นอนน้อยแล้วบางทีขับรถหลับในก็จะเป็นช่วงนี้แหละช่วงใช้ทุน
อ๋อ
น้องๆหลายๆคนเอ่อดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะเออเพราะว่าเวลาไปชนแล้วมันก็จะแบบมีข่าวให้เศร้าเรื่อยๆนะเพราะว่างานโรงพยาบาลรัฐมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อืมๆ อืม
นั่นแหละครับก็รักษาสุขภาพกายใจ
เป็นอ่า
นะครับ
ความในใจจากพี่โอมฝากให้น้องหมอทุกคนนะครับที่
นะ
อ่า ทำงาน
อือฮึ
เพลินกับการทำงานแล้วกันแบบว่าเหมือนแบบตาม mechanic ตามกลไกของมันเนาะมันก็ยิ่งแบบ
ใช่ มันรู้สึกว่าทำตังค์ได้เออแล้ว
เอ้ย ได้ทำเรื่อยๆดี อ่ะ เก็บอันนี้ไปก็ได้เงินมา
เออ
แต่ว่าสิ่งที่มันจะแลกไปมันก็คือพลังกายพลังใจเรานั่นแหละ แล้วเงินก็เป็นสิ่งจำเป็นพวกเรารู้กันอยู่แล้วเออ
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันแลกซื้อสุขภาพ
คืนมาไม่ได้
หรือเวลาที่เสียไปไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
อืม
ชีวิต อ่า หมอใช้ทุน
อ่าฮะ
ปีสองสาม นี่คือก็คือหมดอันนี้เสร็จปุ๊บก็
เรียนต่อ
เรียน เรียนต่อเฉพาะทาง
เดี๋ยวต้องเราเราเราเรียนต่อได้ไหม
เรียนต่อเฉพาะทาง
เรียนต่อนี่แซ่บมากนะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วว่า เออ
<laughs> อ่า
โอมเคยเล่าไปยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
ยังยัง
เราเคยฟังนะ แต่ว่าเราจำไม่ได้ว่าแบบเราเคยเล่าตรงนี้ไหมอะไรอย่างงี้
นิดหน่อยเออ อ่าอยากรู้เรื่องอะไรนะครับหรือว่าตรงไหนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเราตรงนี้เพิ่มหน่อยสิพี่อะไรอยากรู้อยากรู้แค่อยากรู้อะไรเงี้ยลองคอมเมนต์มาก็ได้เดี๋ยวเราจะลองหาเวลาหรือว่าไปนั่งเตรียมเรื่องมาเล่าให้ฟังว่ามันเราไปเจออะไรมาบ้างนะถ้าอยากฟัง
เออ ใช่ชอบฟังเคสก็บอกได้ครับ ว่าแบบอยากฟังเคสคนไข้รักษาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม
เนาะ เพราะว่าจริงๆโอมจำได้มากกว่าที่เล่าเยอะมากครับเพราะว่า
ใช่ใช่ว่าเคยเล่าให้พี่จันฟังบ่อย
ใช่ เรา เราถาม เราถามเยอะมาก
เออ
มันสนุกทั้งนั้นที่โอมไม่ได้รู้สึกว่า อ๋อ อันนี้มันสนุกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือมันคือประสบการณ์อะผมก็รู้สึกว่าอ๋อมันก็เคสทั่วไปแต่แบบสำหรับคนทั่วไปคือโอ้มีงี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเออ
เออ เออมันมัน มันดี มันดี
<laughs> เออโอเค
เนาะก็คอมเมนต์กันไปได้นะครับ
งั้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่ติชมเนาะ อยากให้รายการแล้วก็ช่องของพวกเราดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากๆเนาะ Membership นะครับ
ขอบคุณมาก
สมัครได้นะครับ ถ้าสนใจมีหลายแพ็กเกจสำหรับเด็กอ้วนทุกคนนะครับ
นั่นนะ ใช่ครับ
เย่
เราจะเราจะผอมลงไปให้ดีกว่านี้นะครับแต่เราก็
มาชวนกันออกกำลัง ออก ออกกำลัง ออกกำลังกายด้วยกัน
ใช่
เนาะ
โอเคนะครับก็แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าๆเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวตามไปดูนะครับ
ครับ แล้วมาเจอกันในเป็นไรคลับ
คลับของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณ
เราจะเป็นเด็กอ้วนที่แข็งแรงไปด้วยกันนะครับ
เย้ ใช่ครับบ๊ายบาย